ต่อที่พัทยาปกติไปพัทยาเราก็ไปหาซีฟู้ดอร่อยๆไปเที่ยวทะเลกันใช่ไหมแต่ว่ามีตลาดจีนที่หนึ่งจะพาไปดูกันท่านผู้ชมจีนจริงๆนะเอาภาพมาเลยฮะนี่คือตลาดจีนนะฮะชื่อว่าชากแง้วนะ
ค่ะ หืม
ตลาดจีนชากแง้วอยู่ที่พัทยาเนี่ยแหละฮะตำบลห้วยใหญ่ที่บางละมุงและนะฮะที่เนี่ยเขาว่ากันว่าคนจีนเขาอพยพมามากกว่า100
ค่ะ
ปีแล้วนะครับตลาดเขาจะจัดกันช่วงเย็นๆเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมฮะโอ้ อย่างนี้เรียกว่าไชน่าทาวน์พัทยาได้ไหมเนี่ย มีโคมแดงด้วย
เออได้อยู่นะเออ
แล้วของกินนี่เพียบเลยนะคุณโอนะ
ค่ะ
ของกินพื้นบ้านของที่ระลึกต่างๆเดินเที่ยวชมได้เลยนะ
นี่ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปแบบในยุควันวานนะ
ครับ
ดูสิตึกรามบ้านช่องของเขาเนี่ยก็ยังคงบรรยากาศเก่าๆนะคะสามารถเดินถ่ายรูปกันได้ตลอดทางนะทำคอนเทนต์ก็ดีงามนะคุณเป้
ครับ อืม
นอกจากนี้นะคะ ทางยังมีบ้านบางหลังเนี่ยเขามีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะสามารถเข้าชมแล้วก็
โอ้โห ครับ
ในวิถีชีวิตแบบเก่าแก่นะคะตามแบบฉบับของชุมชนชาวจีนกันด้วยนะคะใครสนใจเนี่ยจริงๆไปลองกันเลยดีกว่าพัทยาใกล้มากขับรถไปนิดเดียวนะเดี๋ยวก็ถึงแล้วถ้ายังไงถ่ายรูปเช็คอินเผื่อเราสองคนด้วยนะ
ครับ ใช่ ครับก็
ค่ะ
search คำว่าตลาดจีนชากแง้วอยู่ที่พัทยานะครับท่านผู้ชมเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยววัดนะฮะวัดท้ายน้ำนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยายไหมเนี่ยเดี๋ยวพาไปแถบชายแดนด้วย
อืม
นะฮะเดี๋ยวไปที่ไหนติดตามกันเบรกหน้าครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ